อร่อยจังเลยค่ะพี่เฟย
กินได้ ขอบคุณมากครับกินเยอะๆนะครับกินเยอะๆนะครับ
ต่อไหมคะ ต่อไหมคะ
เฟยเป็นคนไม่กินตับก็กินได้เฟยไม่กินตับ
เฟยไม่กินตับเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> แต่ก่อนไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลยนะ
แล้ว
เจอเฟยไง
พออยู่กับเฟยเหรอ
อะไร
ถ้าพูดถึงวัสดุทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้พลาสติกให้น้อยที่สุด
หนึ่งเมนูที่ Dream แนะนำมา
ริซอตโต้
นี่ค่ะ
ต้มยำกุ้งคือมันเป็นริซอตโต้ที่คนมันไม่ใช่รสชาติที่คนเคยกิน ลงตัวกินหมดจาน
กินหมดจาน ตอนนี้มาอยู่ที่ซอยอินทามาระซึ่งเป็นจุดที่แบบไม่เคยมาแถวนี้เลย แต่ว่าต้องมาเพราะว่าวันนี้เรามีนัด หนึ่งคนค่ะ ใช่อยู่ข้างหลังเลยอ้าวไม่ใช่คนนั้น แล้วผู้คนนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะเขาคือเจ้าของร้านนี้ รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นใคร เธอรู้ ฉันรู้ ไม่รอแล้วล่ะ แต่เข้าไปหาเขาดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LOULOU Restaurant ครับผม
ลิ้นเป็นไรคะ
ลูลู Restaurant ครับผม
นี่จ้ะหนุ่มที่ฉันบอกเอาไว้นะจ๊ะฉันควงเขามาร้าน
สวัสดีครับ
แต่ไม่ใช่แบบควงมาเดทกันที่ร้านเฉยๆนะ ฉันควงกับเจ้าของร้านหรือ CEO ท่านหนึ่ง
สวัสดีครับเฟยภัทรครับ
กิ้ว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  ต้องบอกแบบนี้ว่ารู้จักกับเฟยมาสักพักแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยมาเยี่ยมเยียนที่ร้านเฟยเลย
ครับ
แล้วครั้งเนี้ยร้านเฟยอยู่ในกินหมดจาน
ครับ
Guidebook ด้วย คุณดรีมแนะนำไว้ว่าร้านนี้มีเมนูอร่อยที่ต้องกินหมดจาน
ได้เพราะดรีมเคยมากินแล้วตอนมาถ่ายรายการตอนนั้น
ใช่ คือเราเคยเห็นว่าคุณมี Open Chat ที่ใช้ชื่อว่า
ทนหน่อยเดี๋ยวอ่อยเองไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปตอบก็เลยบอกว่าให้ทุกคนอดทนหน่อยเดี๋ยวนานๆที่จะเข้ามาอะไร
ไหนๆตรงนั้นนะไม่ค่อยได้ตอบขอยกธีมนั้นนะเข้ามาอยู่ในรายการดิฉันได้ไหมจ๊ะ
ได้แต่แปลว่าถ้าเฟยอ่อยพี่อะพี่ต้องเป็นคนจีบเฟยนะ
เฮ้ยงั้นก็ไม่ได้ดิหมายความว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่อยเองจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ ไปค่ะคุณผู้หญิงเชิญนั่งค่ะ
เป็นไง เช็คให้หน่อย
เช็ดน้ำตา
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
นิ่งๆหยีตา มองบนค่ะ ผู้หญิง โอเค
เมื่อกี้จริตอะไร
อะไรนะ
เมื่อกี้จริตการเช็ด
แม่กระเทยแม่กระเทย
ไม่เคย
แม่กระเทยที่แต่งหน้าหยีตามองบนค่ะ
ไม่ดิวันนี้คุณมาอ่อยฉันคุณต้องเป็นแบบจริตแบบจริตอ่อยอะ
แล้วเนี่ย <laughs> เขาเขินจริงกันเนี่ย
ขนลุก
เขาเขินจริงกันเนี่ย
ขนลุกจริงขนลุกจริง
ทำไมทุกรายการนะให้แบบเป็นเดทไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆป้าเพราะว่าตอนฉันน่ะถามคนทางบ้านว่าแบบอยากทำความรู้จักอะไรกับเฟยบ้าง เขาก็มาแนวนี้หมดเลยว่า
ใช่
พี่เฟยเป็นยังไงเวลาอยู่กับแบบ
ผู้หญิง
แฟนเป็นยังไง
แฟนคลับทุกคนนะบอกว่าพี่เฟยเมื่อไหร่จะมีแฟนคะ ก็ตอบได้คำเดียวว่ายังค่ะ
ทำไมอะคะ
ขอหาเงินก่อน
จริงเหรอ
ใช่ขอหาเงินก่อน
ทำไมคุณถึงคิดว่าเรื่องแบบการมีแฟนต้องใช้เงินนะคะ
ไม่มีแฟนเราก็ใช้ชีวิตได้ครับไม่มีเงินใช้ไม่ได้ ถูกป่ะ
จริง
เรามีแฟนก็มีแต่เงินจะลดลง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 เราอยู่คนเดียวเนี่ยเงินเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ก็ถึงวันที่เมื่อมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวแฟนก็มาเอง
เดี๋ยวทำงานไปก่อนเดี๋ยวมันจะมามันก็มาเองไม่ต้องไปรีบไปหา
เออจริงเรื่องความรักเดี๋ยวมันจะใช่มันก็ใช่
ถูกต้อง
มันจะมามันก็มา
มายัง
มาแล้ว
ว้าย
นี่ไงนี่ไง
อ่ะขึ้นแล้ว
เขาบอกร้านคุณร้าน sustain ยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงวัสดุทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้พลาสติกให้น้อยที่สุดแต่หลักๆกระเบื้องที่ใช้ก็เป็นนำมาจากฝาขวดน้ำพลาสติกขวดนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปอัดแล้วก็ทำออกเป็นกระเบื้องแล้วก็ใช้มาตกแต่งร้าน
อือฮึ อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นวัสดุเดียวกับที่รองแก้วอ่ะอันนี้คือตัวใหม่รุ่นใหม่ของเราสมัยก่อนเนี่ยตัวนี้เป็นกระเบื้อง
อือฮึ อืม
ก็จะเป็นพลาสติกฝาขวดน้ำรุ่นใหม่ก็เป็นพวกไข่ไก่แล้วก็มารีไซเคิลใหม่ทำให้เป็นที่รองแก้วคือเริ่มจากนี้หุ้นส่วนเนี่ยที่เริ่มมาทำด้วยกันเนี่ยเฟยแพงเจอรี่เนี่ยเป็น surfer ด้วยกันแล้วก็อยู่กับทะเลมาเราจะเห็นพวกขยะหรืออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้าง concern เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราอยู่ในทะเลเราเป็น surfer อย่างเงี้ยพายลงมาในทะเลแม่งขยะเยอะมากพายไปอะถุงพลาสติกติดมือขึ้นมาอย่างนี้เลยเรารู้สึกว่าเราถ้าเราลดในจุดนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
แสดงว่าจุดกำเนิดของร้านนี้เนี่ยก็คือเกิดจากการที่คนทั้ง3คนที่สนใจในเรื่องของแบบสิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง
อยากจะทำธุรกิจร่วมกันดังนั้นธุรกิจนี้เนี่ยต้องเป็นธุรกิจที่ดีต่อตัวร้านด้วยแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมด้วย
ถูกต้องต่อมากระป๋องเป็นกระป๋องที่รอไว้ take away ชงสดนะแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็อัดให้ลูกค้า
ค่ะ ก็คือสามารถถือไปดื่มต่อได้ทำไมถึงเลือกใช้กระป๋อง
ใช่ เพราะกระป๋องมันรีไซเคิลง่ายที่สุดครับ
อ่ะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนี่จุดแรกเท่านั้นนะเขาบอกว่าด้านหลังครัวก็จะมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจ
ต้อง ใช่มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไร flow ของร้านที่จะทำให้ waste มันน้อยลงนั่นเอง
ไปอวดหน่อยดิไม่อวดหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ
เขาพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เชิญด้านหลังได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่นะนี่ชอบมากเพราะว่าโดยปกติแล้วอะเบสิกพื้นฐานเลยการขายน้ำจะทำให้กำไรเยอะสุดแต่ว่าทำไมคุณถึงเลือกใช้ขวดนี้
กำไรเยอะ ก็มันเป็น waste ที่ค่อนข้างเยอะมากๆอ่ะป่ะสมมุติว่าเรามาใช่ป่ะ2คนบางทีกิน3ขวดเพราะว่ามันก็ต้องกินน้ำเยอะต่อวันอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็ได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ต้องเสีย cost ในเรื่องของซื้อขวดเอามาทิ้งจัดเก็บมันหายากมันวุ่นวายไปหมดเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยช่วยลดพลาสติกไปได้วันหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่ร้อยขวด
ข้อดีของร้านนะก็คือไม่ต้องแบบมีขยะพลาสติกเพิ่ม
ถูก
ข้อดีของผู้บริโภคนี้เนี่ยก็จะได้น้ำสะอาดในราคาที่ย่อมเยาด้วย
เอาจริงป่ะน้ำขวดบางยี่ห้อไม่ได้สะอาดขนาดเท่าน้ำกรอง ใช่ใช่
หรอ กลายเป็นว่า
ใช่
สิ่งที่เราคิดว่าน้ำขวดจะสะอาดกว่ากรองสะอาดกว่าอีก
ก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วยใช่ต่อให้เป็นน้ำขวดจริงๆแล้วมันบางทีมันก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้นอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเรามั่นใจได้ขวดก็ล้างสะอาดน้ำก็มาน้ำใหม่ตลอด
เยี่ยม
โอเคหลักๆก็คือ ขยะจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดครับเพราะฝั่งบาร์เนี่ยมันก็จะมีฝั่งที่เป็นขวดแก้วกับขวดพลาสติกเราจะใส่รวมกันครับพลาสติกกับแก้วเนี่ยเราคุยกับคนเก็บขยะแล้วบอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาแยกดีๆเขาแยกดีๆเพราะฉะนั้นขวดทั้งหมดจะอยู่ในนี้ครับพวกถุงพลาสติกต่างๆจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ แยกอีก อือฮึ
ฝั่งนี้เป็นกระดาษ
อ่า
ฝั่งกระดาษก็จะอยู่ตรงนี้ที่เป็นกระดาษทั้งหมด
ว่าหลายร้านอาจจะไม่รู้ถ้าเราสะสมอะเรื่องของบินไว้แบบเยอะๆอะมันคือกระดาษชนิดหนึ่งที่เวลาเราเอาไปขายต่อได้ราคาด้วยนะ
ใช่ ใช่
อืมเนี่ยเขาก็แยก
ได้เยอะประมาณนึงเลยล่ะได้เยอะประมาณนึงแล้วแต่ว่ากระดาษเนี่ยมันก็จะมี2ส่วนกระดาษที่เป็นกระดาษไม่สกปรกอ่ะ
ใช่ ค่ะ อืม
ไม่ใช่เกี่ยวกับกระดาษที่มันเลอะอาหารหรืออะไรพวกนั้นฝั่งที่เลอะอาหารจะอยู่ฝั่งนี้
นี่เขาแยกจริงอันนี้นะคะก็เป็นขยะต่างๆเนาะ
ที่เป็นเลอะอาหารแล้วก็ฝั่งนี้ก็เศษอาหาร
นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่เราทำร่วมกันนะคะก็คือกินหมดจานที่อยากจะให้แบบแยกขยะอาหารไม่ว่าจะเป็นแบบขยะหลังครัวหรือขยะหลังกินเนี่ยก็เอามาไว้กองรวมกันแล้วก็รวบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำส่งให้กับกทมไม่ทิ้ง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อยากถามน้องๆในสตาฟในทีมได้ปะ
ได้คุยได้เลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลครับ
พี่พลคะตอนที่พี่เฟยบอกว่าต้องแยกขยะอาหารแบบเนี้ยรู้สึกไงคะ
ก็ผมรู้สึกว่าดีนะฮะเพราะว่าบางอย่างแบบเวลาเราไปทิ้งอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเอาไปรีไซเคิลได้อะไรได้
อืมน้องๆบ่นไหมอะ
ไม่มีนะครับ
จริงๆตอนนี้ยืนหยิกพี่พลอยู่ข้างหลังนะ
เอ้ย
เราเล่น
เอ้ย เอ้ยยังไงนะยังไงนะ
ไม่มีบทแล้วครับ
ถ้าร้านไหนที่เริ่มทำตั้งแต่ต้นน่ะจากที่เราอ่ะไปลงร้านต่างๆมาเขาพูดเหมือนกันเลยนะว่าพอมันมีระบบอ่ะการทำงานมันยิ่งโฟลว์มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะสกปรกเว้ยพอยิ่งสกปรกก็ต้องมาคอยเช็ดคอยล้าง
อืม ใช่
ใช่อย่างนั้นน่ะยากกว่า
แล้วก็เหนื่อยมากกว่าด้วยขอบคุณนะคะพี่พลค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พลคำถามสุดท้ายมีสาวๆคนไหนเคยเข้าห้องครัวแบบนี้บ้างไหม
ยังครับผมยังไม่มีครับผม
<laughs> โอ้โห
ผมพูดจริงครับ ถ้ามีก็มีแค่คุณคนแรกเนี่ยครับถ้ามีก็มีแค่คุณคนแรกเนี่ยครับ
แม่ แม่ บ้าบอ
จริงๆครับ
ใช่ชวนพี่เฟยเล่นแล้วให้โพสต์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
<laughs> คุณลงให้หน่อยดิ
โพสต์รูปตัวเองก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้วน้อยมากโพสต์รูปตัวเอง
ไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลใช่ไหม
เล่นแต่ไม่ค่อยถ่ายรูปเป็นคนโพสต์ไม่ค่อยได้อะ
จริงเหรอ
เป็นคนแบบถ้าเริ่มโพสต์เองจะแบบเก่งๆเว้ย
อืม
ต้องเป็นคน snap มา
อ๋อ
ถึงจะดี
ถ้ามีคน snap อะได้
จะได้
แต่ว่าถ้าให้โพสต์เลยแบบไม่ไหว
ถ้าโพสต์เลยจะกลายเป็นตลกไปเลยเว้ยมันจะกลายเป็นแบบ
เขินนะดิ
ต้องเล่นตลกใช่อะ
เราขี้เขินเหรอ
เขิน
เราเป็นคนขี้เขินจริงเหรอ
ก็เลยจะเล่นตลกไง
ตลกกลบเกลื่อนงี้เหรอ
เล่นตลกกลบเกลื่อนข้างในเป็นคน soft นะครับ
เกลียดพูดกับใครบอกใครว่าเราเป็นคน soft
บอกคนดู
อ๋อบอกคนดู
บอกคนดูบอกคนดู
ก่อนที่เราจะแบบพูดคุยกับคุณนะของมาอยู่ตรงหน้าแล้วไง
ครับ
และก็ต้องกินก่อนไงเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวอาหารมันจะเซ็ง
เดี๋ยวยม
หนึ่งเมนูที่ Dream แนะนำมา
ริซอตโต้
นี่ค่ะ
ต้มยำกุ้งคือมันเป็นริซอตโต้ที่คนมันไม่ใช่รสชาติที่คนเคยกินแต่ว่าเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
แต่ว่ามีเรื่องเมาดรีมด้วยไม่ใช่หรอ
อ๋อมันแนะนำผิดอ่ะบอกที่กินเป็นเส้นนะมึงเป็นเส้นๆอ่ะอาหารเมนูเส้นที่เป็นต้มยำอ่ะที่ก็แบบเส้นที่เป็นต้มยำ
มีเหรอวะร้านเรา
คือร้านเราอ่ะเน้นพาสต้าค่อนข้างเยอะ
เรื่องคือแบบนี้หน้าที่ฉันน่ะก็คือจะต้องเป็นการแบบถาม KOL
ว่าชอบกินอะไร
ว่าชอบกินเมนูไหนของร้านนี้นางก็บอกว่าพี่แพรมันอร่อยมากเลยสปาเกตตี้ต้มยำนี่ก็ส่งกลับไปหาเฟยเฟยเขาแบบอยากได้เมนูนี้นะเฟยแบบ
อ่า เออ อืม
ไม่มีนะจนต้องคุยกันใหม่ก็อ๋อ
เฟยต้องทักไปหาไอ้ดีมดีมมันกินอะไรอ่ะร้านก็ไม่มีมันกินอะไรที่เป็นเส้นๆอ่ะมันคืออะไรอยากรู้
ใช่ ก็เลยแบบอ่ะเคลียร์กันแล้วว่าชอบซอสต้มยำแล้วก็คงชอบความพาสต้าของร้านด้วยก็เลยมีภาพจำในหัวว่าร้านนี้ต้องเป็นพาสต้า
อืม เฟยว่ามันจำว่าอาหารอิตาเลียนแล้วมันก็จำเป็นอาหารอิตาเลียนที่นำมาฟิวชั่นที่มันเป็นแบบเป็นต้มยำแทน
ถ้าอย่างนั้นจุดเด่นของเมนูอาหารที่ร้านเป็นยังไง
เป็นฟิวชั่นเป็นฟิวชั่นทั้งหมดเลยคือด้วยความที่ร้านแถวนี้เนี่ยเราจะ
อืม
specific ไปเลยว่าอิตาเลียนจ๋าก็ไม่ได้คนมันก็ไม่
อืม
get เนี่ยหรอกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เข้ากับ
อืม
target ตรงแถวอินทามระให้ได้มากที่สุดก็คือกินง่ายพนักงานออฟฟิศกินได้ราคาถูกลงมา
อืมอยากชิมแล้วแต่ว่าคุณ
แล้วไงครับ
ให้ชิมเมนูไหนก่อนคะ
จริงๆอ่ะก็ต้องเริ่มจากสลัดก่อน
แต่เราไม่ชอบกินผักอ่ะ
ไม่ชอบกินผักเหรองั้นจิ้มเบคอนอย่างเดียวก็พอ ลองนี้ก็ได้ครับเป็นเพนเน่ตับ
เพเน่ตับเหรอ
ใช่อยากให้ลองกินคือบางคนที่ไม่กินตับเฟยเป็นคนไม่กินตับ
อืมเฟยไม่กินตับเหรอ
ก็กินได้เฟยไม่กินตับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เขาแบบเขา dirty เขาแล้วเขาก็เขินเองอะ ไม่กินตับเหรอแล้วก็ เขินไปเองงงว่า อ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เพนเน่ตับอ่ะตักให้
ขอบคุณค่ะ
ครับคนที่กิน แล้วมากลับมากินซ้ำอะเมนูเนี้ยเยอะเยอะมาก
อืม หู อร่อยดีเนี่ยเป็นคนเรื่องมากเรื่องการกินมากพาสต้าลวกได้กำลังแบบดีมากๆและแบบตัวท็อปปิ้งอ่ะที่เป็นไส้กรอกตับอ่ะ
อืม ครับ
เราว่ามันมีความเข้มข้นเว้ยแต่เป็นความเข้มข้นที่แบบคนที่ไม่กินตับไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้มีกลิ่นตับแรงอ่ะ
ใช่ไม่มีกลิ่นตับแรงไม่พอตัวเวลาคนที่กินตับไม่ได้เขาจะไม่ชอบ texture ของความสากของมันอันนี้ไม่มี
อืม อร่อยจังเลยค่ะพี่เฟย
กินได้ ขอบคุณมากครับกินเยอะๆนะครับกินเยอะๆนะครับ
ต่อไหมคะ ต่อไหมคะ
อยากจะกินเป็นเนื้อเลยกินเป็นกุ้งครับ
ที่อยากให้กินไหนหนูก็กินแล้วล่ะค่ะ
เนื้อก็ได้อะกลัวว่า
นี่แสดงว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการลำดับการกินมากเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าอันนี้รสชาติค่อนข้างจัดอันนี้ก็ข้าวหน้าเนื้อครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
ลงตัวปะข้าวผัดมันเนื้อหน้าเนื้อ
อืม เอาป่ะดูป่ะปกติไม่กินอันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะรู้สึกว่าข้าวผัดมันเนื้อมันเลี่ยน
เขามัน
เพราะมัน
แต่มันมี
ซอสตัวเนี้ยคือเด็ดมากมันตัดเลี่ยนกับทุกอย่างและยิ่งขับให้แบบตัวข้าวอะมีความหอมความนุ่มข้าวก็คือแบบหุงแบบอัลเดนเต้อะ
มาตัด อ่ะ อืม เฟยว่าข้าวผัดแม่งวัดกันถึงข้าวมันต้องเป็นเม็ดสวย
ใช่
ถ้ามาข้าวเละแฉะ จบ
จบ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะ เอาจริง
ทุกคนคิดว่ามาเนี่ยเหมือนคาเฟ่อาหารคาเฟ่
เออ
แต่เฟยบอกไปแล้วว่าจริงๆเราเน้นเป็นของคาว
ซึ่งเข้าใจมาตลอดว่าร้านยูคือคาเฟ่จริงๆ แต่แบบอาหารเบอร์เนี้ยมันไม่ใช่อาหารระดับคาเฟ่แล้วอะเป็นอาหารที่แบบ
ใช่
you สามารถกินได้ทุกวัน แล้วก็แบบใส่ใจใน detail แต่ละอย่างด้วย
ใช่วันที่เลือกสูตรพัฒนาสูตรกันมาคือกินกันแบบโอ้โห
ก็คือชิมจริงๆ
ชิมกินกินเลย 20กว่าจาน กินกันเลยอ่ะ
กินกันเลยเหรอ
กินกัน เล่นเองอีกแล้วอ่ะคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
แต่ก่อนไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลยนะเจอเฟยไง
แล้ว พออยู่กับเฟยเหรอ
อะไร
มาต่อครับเรื่องริซอตโต้เฟยจะกินตัวกุ้งไม่ได้ไปแพ้กุ้ง
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเฟยจะกินตัวข้าวได้
ขอชิมแต่ข้าวก่อน
ข่าตะไคร้ ต้มยำแบบต้มยำต้มยำเลย
ความต้มยำอ่ะมันมาพร้อมกับกลิ่นและรสชาติที่มันแบบค่อยๆแทรกตัวลงไปในแบบข้าวแต่มันก็ยังมีแบบมันมีกลิ่นความอิตาเลียนอยู่อ่ะ
อืม
มีความ creamy เล็กๆแต่ไม่ทำให้เราเลี่ยนเพราะว่ารสชาติของต้มยำมันตัดกันอยู่แล้ว
อืม วิอย่างเงี้ย อุ้ย ทำไมน่ากินเหรอทำไมน่ากินเหรอ
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
ทำไมน่ากินเหรอ
อยากทำความรู้จักกับพี่เฟยมากขึ้นค่ะซึ่งไม่ใช่ฉันนะคนทางบ้าน
อืม
มีคำถามฝากถามมาค่ะถ้าสมมุติว่าคุณออกเดทอะกับแฟนอะเวลามาทานอาหารที่ร้านอะนั่งฝั่งเดียวกันหรือนั่งฝั่งตรงข้าม
ตรงข้าม
ทำไมอะไม่อยากนั่งฝั่งเดียวกันหรอ
ต้องมองหน้า
แล้วไม่อยากตัวติดหรอ
ถ้าไปนั่งบาร์
อืม
เรานั่งอย่างนี้ได้แต่ถ้านั่งกินข้าวเราต้องนั่งอย่างนี้ถูกปะเพราะฉะนั้น
อืม
conversation เราต้องอยู่ตรงหน้าอาหารเราอะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นหน้าเขาตลอด
อืม อืม
ไม่งั้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้านั่งอย่างเงี้ย มันได้มองหน้ากันตลอดมองตาตลอดผมรู้สึกว่าเอออันเนี้ยดีกว่า
จริงหรือไม่ที่พี่เฟยเป็นคนมีวินัยมาก
เป็นคนมีวินัยครับมาก
ยังไงบ้างคะ
ต้องถามว่าวินัยในเรื่องไหน
ถ้าสมมุติว่าคุณไปปาร์ตี้ไม่ว่าจะเลิกกี่โมงก็ตามแต่ถ้ามีงานตอนตี 5หรือมี plan ว่าตัวเองจะวิ่งคุณสามารถทำได้
ทำได้ทำได้
อะไรทำให้มีวินัยขนาดนั้นอะ
มันคือการเอาชนะตัวเองประมาณหนึ่งอะคือมันเหมือนแบบไม่ทำไม่ได้อะไม่ทำไม่ได้มันถูกวางไว้แล้ว
การที่เราตั้งใจว่าเราจะไปวิ่งพรุ่งนี้เช้าอะมันคือไม่ไปก็ได้อะ
ไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะถูกผลัดออกไปเรื่อย
แสดงว่าถ้าเป็นคนมีเป้าหมายแล้วก็คือจะไปให้สุด
ๆใช่ครับ
งั้นถามต่อค่ะจริงหรือไม่ที่คุณเป็นคนติดแฟน
ก็ติดมากเหมือนกันนะก็หมายถึงว่าก็อยากอยู่ด้วยตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้แต่เฟยก็ติดเพื่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าแฟนก็ต้องมาอยู่กับ
เพื่อน
เรากับเพื่อนได้อะไรเงี้ย คือเราเป็นคนไม่ได้ติดว่าเวลานี้ขออยู่กับเพื่อนอยู่ห้ามมาอันนี้คือมาได้ตลอดมาอยู่อยากให้มาอยู่ด้วยซ้ำอยากให้มาอยู่ด้วยตลอดอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่าต้องโทรคุยตลอดต้องไลน์คุยตลอดไม่ได้ติดขนาดนั้นไม่แต่ว่า
ไม่ ติดการเจอกันมากกว่า
ชอบเจอการเจอกันมันดูมันโรแมนติกกว่า
มัน
มันมองหน้ามันได้เห็นสายตามันได้เห็น physical ร่างกายมันได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
คือบางคนน่ะจะแบบเป็นการบอกรักผ่านการกระทำบอกรักผ่านคำพูดบอกรักผ่าน skinship อย่างเงี้ยของ you เป็นแบบไหน
เป็นการกระทำไม่เป็นการดูแล
อือหือ
เป็นเหมือนแบบอยากได้อะไรทำให้รู้ว่าอยากได้อะไรจะทำให้
you เป็นสาย support เหรอ ก็คือการดูแล take care แล้วก็ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรแต่ไม่ได้โอนะ
ใช่ ใช่ ไม่โอแต่เป็นคนจำด้วยเป็นคนจำว่าชอบอะไร
เออ จริงเหรอ
ใช่แล้วก็
สเปคสาว
ตัวเล็กผมสั้น อ่ะสั้นละ
ได้ไหม
ได้
โดยปกติอ่ะผู้หญิงมันจะมีแบบ red flag green flag เนาะ red flag สำหรับเฟย
Red flag สำหรับเฟยเป็นคนแบบไม่ตั้งใจทำงานอันนี้ไม่ได้เด็ดขาด
จริงเหรอ
คนสำหรับคนทำงานไม่เป็นระบบความคิดเขาจะต่างทันที
อืม
priority เขาจะต่างทันที1 2 3 4 5การใช้ชีวิตเขาจะงงเฟยรู้สึกไม่ชอบคนทำงานเป็นทำงานเก่งไม่ต้องแบบโหแม่งตำแหน่งใหญ่โตขอให้เป็นคนแบบรู้1 2 3 4 5กูจะทำอะไร
เมื่อกี้ red flag ไปแล้วเอา green flag บ้างแบบไหนที่จะทำให้เฟยประทับใจ
เฟยรู้สึกว่าเฟยแม่ง abstract มากเลยเว้ยสเปกอะ
อืม
บางที red flag แม่งอาจจะเป็น green flag ก็ได้นึกออกป่ะบางทีมันแบบมันกลายเป็นว่าแค่เฉพาะของเขาคนเดียว
อืม
มันกลายเป็นว่าทำไมสิ่งเนี้ยคนอื่นทำแล้วเราไม่ชอบแต่พอเขาทำแล้วเราชอบนึกออกป่ะ
นึกออก
บางทีมันเป็นจุดที่แบบเฮ้ยทำไมสิ่งนี้มันกลายเป็นสิ่งที่มันดูน่ารักขึ้นมาวะ มันแล้วแต่คนมากๆแต่ว่าถ้า green flag เหรอเขาใส่ใจเราอะเช่นแบบเขารู้ว่าเราไม่ชอบการทำสิ่งนี้แล้วเขาปรับเพื่อให้มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยหรือแบบการพยายามเพื่อซึ่งกันและกันอะเนี่ย green flag สุดๆมันดูมันเห็นจากการกระทำของเขาว่าเขาทำอะไรเงี้ย น่ารัก
แสดงว่าอยู่ชอบคนใส่ใจและให้ความสำคัญ
มันต้องดูแลซึ่งกันและกันปะถ้ามันไม่ดูแลซึ่งกันและกันแม่งก็หมดแหละจบ
นิยามของเฟยความรักคือ
การใส่ใจ
คำนี้เลยเหรอ
ใช่
ดังนั้นสาวๆคนไหนที่อยากเจอเฟยต้องไปที่ไหนคะ
ไปที่ร้านที่เปิดอยู่
มีอะไรบ้างนับหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่เฟยคือเจ้าพ่อธุรกิจท่านหนึ่งธุรกิจของคุณนอกจากร้านรูรูแล้ว
มี Black Cabin ครับเพิ่งย้ายมาจากพระราม 4ตอนนี้อยู่ทองหล่อ16ครับ
โอเค
เป็นร้านเหล้าแหละที่เป็นสาย alternative ถ้าอย่างอื่นก็จะไม่ได้เข้าแล้วก็จะมีลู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 ก็ได้เข้าหน่อยกับโคยเตะซึ่งเป็นของที่บ้านก็
อือฮึ คุยแต่เป็นของบ้านคุณจริงเหรอ
ใช่ครับ
มีคำถามฝากมาถามเรื่อง packaging ด้วยนะว่า packaging เมื่อไหร่จะเปลี่ยน
พลาสติกใช่ไหม
อืม
มันมี boundary ของมันอยู่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามหาทางแก้แต่มันยังแก้ไม่ได้ทันที
อืม อืม
cost มันก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นพอเราเป็น corporate ใหญ่มีโหจะ100สาขามันคุมได้ไม่หมดหรอกมันคุมได้ไม่หมดหรอก
อืม ก็อยู่ใน process เนาะเดี๋ยวเราติดตาม
ครับผมใช่ครับแล้วก็จะทำวิตามินครับเป็นมัลติวิตามินสำหรับผู้ชาย
อืม
สำหรับสาย active
ชื่อแบรนด์มายังคะ
ชื่อแบรนด์ว่า Simplify
Simplify
ใช่
มาเมื่อไหร่เอ่ย
ต้นปีหน้า
ปี68ได้เจอกันแน่นอน
โอเค ใช่คิดว่ามีเวลาไหนนอน
คิดว่ามีเวลาไหนหาแฟน
ใช่ไม่ต้องหากันแล้ว
เออเข้าใจแล้ว
ถ้าอยากเจอก็มาเจอที่ร้านเหล้าครับ
นี่แต่ไหนๆคุณเรามาแคมเปญกินหมดจานเนาะวันนี้เดี๋ยวจะกินให้หมดจานแล้วก็จะชวนเฟยเล่นแคมเปญ challenge ของเราด้วยระหว่างนี้ขอกินก่อน
A few moments later.
กินหมดจานค่ะ
เดี๋ยวชาวเน็ตถามว่ากินหมดจริงไหมคะ
และจริงไหมคะตักออกไปข้างนอก <laughs> จริงร้านลูลูคือร้านที่เราสามารถกินหมดจานซึ่ง
ตักออกไปข้างนอกค่ะ ครับ
วิธีการก็คือยังไงคะคุณ
สั่งมาแล้วกินให้หมดแล้วก็ติดแฮชแท็กกินหมดจาน
จะเล่นทางโพสต์นะคะช่องทางไหนก็ได้หรือว่าจะเล่นใน
ครับผม
IG Story กินหมดจานก็ได้
ฝากได้ครับแคมเปญกินหมดจานนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบตอนเด็กเราต้องท่องเนาะ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเป็นของมีค่า
อย่ากินทิ้งขว้างครับกินให้หมดจานครับติดแฮชแท็กกินหมดจานขอบคุณมากครับ
เย่ ขอบคุณมากนะคะคุณ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจที่วันนี้ได้มาพูดคุยและกินเมนูอาหารจากร้านลูลู
ครับผม
บอกเลยว่ามันอร่อยจริงแต่จะอร่อยแค่ไหนต้องมาลองด้วยตัวเองที่สำคัญอย่าลืมมาเล่นกินหมดจาน
ครับ
challenge ที่ร้านด้วยค่ะฝากช่องทางของตัวเองหน่อย
เฟยเฟยครับ FOEI FOEII ครับใน IG ครับแล้วก็เฟยมี YouTube ด้วยนะครับชื่อ karnfoei ครับทำกับเพื่อนชื่อการก็ฝากไปดูได้ครับ YouTube เริ่มตลอด
ติดตามได้เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามที่ร้านด้วย
ครับผมฝากลูลูด้วยครับเปิดทุกวันนะครับปิดวันจันทร์นะครับตั้งแต่
โอเค
10 โมงจนถึง3ทุ่ม4ทุ่ม
ได้แวะเวียนกันมาได้นะคะไม่แน่อาจจะมาเจอเฟยที่ร้าน
ครับ ครับนานๆเข้าทีแต่ไม่แจ้งล่วงหน้าครับ
ลุ้น
ลุ้นเอาครับลุ้นเอาครับ
เอาลุ้นเอาอยู่กับดวงอยู่กับดวงดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe YouTube ของเราด้วยค่ะกินหมดจานเฮ้ย PEAR is hungry วันนี้ไปแหละบาย